สวัสดีค่ะ ปุ๋ยค่ะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยสีดำข้างๆของปุ๋ยคันนี้นะคะ เป็นรุ่น สี่ ประตู XLT เกียร์ออโต้นะคะ ราคาของตัวรถนะคะ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะปุ๋ยแต่งหล่อเสริมหล่ออะไรไปบ้าง เดี๋ยวปุ๋ยพาดูทีละจุดกันเลยค่ะ ตรงนี้ที่เห็นโดดเด่นชัดเลยนะคะ เป็นกันชนหน้าของตัว HAMER นะคะ จะมีเป็นห่วงโอเมก้านะคะ สีแดง สองห่วงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ใช้งานได้ดีมากๆเลย จะมีไฟ double light นะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟหรี่ แล้วก็ไฟตัดหมอกไปในตัวนะคะ แล้วก็ถัดมาที่ที่เห็นโดดเด่นอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าของ Ford FORD นะคะ อันนี้ปุ๋ยทำเป็นตัวอักษรสีดำเงาของตัวรถนะคะ ตัดกับสีแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เป็นไฟ on นะคะ นี่ปุ๋ยใส่เพิ่มให้ไปนะคะ เป็นไฟ on สีขาวนะคะ ให้แสงดีมากๆเลยนะคะ ถัดมาที่ด้านบนกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ปุ๋ยให้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะทำเป็นสี three tone เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ปุ๋ยทำเป็นสีดำเงาของตัวรถนะคะ ตัดกับเฉดสีดำด้าน แล้วก็จะมีขีดสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีม้ามัสแตงกำลังวิ่งอยู่นะคะ ก็คือให้อารมณ์ที่โดดเด่นแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดมาที่ในส่วนของด้านข้างกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ จะเป็นซุ้มล้อแบบหมุดเงิน หก นิ้วนะคะ อันนี้ปุ๋ยทำเป็นติดหมุดเข้าไปนะคะ เพื่อตัวรถจะมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวด้านล่างกันค่ะ ตรงนี้นะคะแม็กกับยางนะคะปุ๋ยใส่ให้เป็นยาง Monster เอ ที สาม นะคะ ตรงนี้เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ดีทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระเลยนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ตรงนี้ลายฮอตฮิตมากๆเลยนะคะปุ๋ยใส่เป็นลายล้อแม็กลายมาเวลนะคะ สีดำขีดแดงนั่นเองนะคะ ขอบ สิบแปด รับกับตัวยางก็คือเข้ากันมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวครอบแก้มข้างนะคะปุ๋ยติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีดนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดทั้งสี่ด้านนะคะ ราวหลังคากันสาดข้างติดตั้งให้ครบเซตเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะ ตรงนี้เป็นลายสายฟ้านะคะ สกรีนคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็มีชื่อของลูกค้าด้านหลังด้วยนะคะ เป็นรถของพี่อนันต์นั่นเองนะคะ สติกเกอร์พี่สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าชอบแบบไหนนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัว roll bar นะคะ ปุ๋ยให้เป็น roll bar ของ TTY Off-Road นะคะ ตรงนี้เป็น roll bar แขนยาวนะคะ ก็คือที่โดดเด่นก็คือจะมีเป็นไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัว roll bar ตัวนี้เนาะ นี่เลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ปุ๋ยเสริมหล่อให้เป็นกันชนท้ายนะคะของตัว OUTLANDER นั่นเองนะคะ ตัว OUTLANDER นี้นะคะ ก็พิเศษความพิเศษของเขานะคะ จะมีห่วงโอเมก้าสีแดงสองห่วงนะคะ เซ็นเซอร์ built-in ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายตัวนี้นะคะ ก็จะโอบมาถึงด้านท้ายเลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะ เสริมหล่อไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นแผ่นติดปิดฝาท้าย Ford นะคะ FORD นะคะทำเป็นตัวอักษร Ford FORD นะคะ สีดำด้านนะคะ ตัดกับเฉดสีแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็เสริมเข้าไปด้วยเป็นกล้องนะคะ ใต้โลโก้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ไฟของเขานะคะ ตรงนี้ เป็นไฟท้ายแบบทอรัส วี ห้า ปีกผีเสื้อนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถ สี่ ประตู XLT เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ มีพี่ๆคนไหนชอบไหมนะคะ ถ้าชอบนะคะ ติดต่อกับปุ๋ยมาได้เลยนะคะ ที่ในเพจ Ford พร้อมแต่ง by ปุ๋ยนะคะ หรือว่าจะโทรเบอร์ปุ๋ยส่วนตัวเลยก็ได้นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ปุ๋ยจะได้มีคลิปดีๆให้พี่ๆแต่งรถฟอร์ดหล่อๆแบบนี้มาให้พี่รับชมกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ